อ่ะแอนวันนี้มาร่วม
พี่แอนมาร้องวงลางคาราบาวเป็นยังไง
คอนเสิร์ต
ค่ะ
บ้างวันนี้
โอ้ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะ จริงๆแอนเป็นแฟนคลับเพลงเพื่อชีวิตอยู่แล้วอะแต่ว่า ไม่ได้คิดว่าจะมีโอกาสดีๆแบบนี้ค่ะได้มาขึ้นคอนเสิร์ตกับน้าแอน
อืมแฟน แฟนๆก็ลุ้นว่าแบบอยากให้ได้ร้องเพลงของพี่คาราบาวสักเพลงหนึ่งบนเวที
คาราบาว
จริงๆเราปรึกษากับทีมงานอยู่นะคะ แต่ว่าเอ๊ะจะดีหรือเปล่าหรือว่าจะให้เป็นหน้าที่ของน้าแอดเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราร้องอาจจะ
พี่แอด
<laughs> ยังไงอยู่เออใช่ค่ะ
จริงๆเราเป็นอีกหนึ่งคนที่เอาเพลงนายแอนมาร้องบ่อยๆอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะไลฟ์สดวันเกิดแอนเลยปีที่แล้วแอนก็เอาเพลงทะเลใจคือจะชอบเพลงทะเลใจมากๆใช่ค่ะ
อ่า
หลังเวทีไหมไม่ได้เจอ
ไม่ เมื่อกี้เพิ่งเคยเจอเลยค่ะเพิ่งเคยเจอเลยครั้งแรกแต่ว่าก่อนหน้านี้ คือจะบอกว่ายังไงอ่ะหนูเป็นหมอลำแล้วก็มีงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ค่อยได้มีโอกาสไปดูใครเลยแต่ว่ามีโอกาสครั้งหนึ่งไปดูณภูพงษ์สิทธิ์อยู่ครั้งหนึ่ง แล้วก็น้าแอดนี่ยังไม่เคยซึ่งน้าแอดถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่หนูคิดไว้ว่าแบบในครั้งหนึ่งอยากจะได้มีโอกาสชมคอนเสิร์ตสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจอค่ะไปสวัสดีทักทายเฉยๆแล้วก็ ต้องออกมาเตรียมตัวร้องเพลงแล้วก็เลยไม่ได้คุยอะไรมากค่ะ
ก็เป็นแฟนเพลง
<laughs> เมื่อกี้หนูก็บอกไปแล้วนะคะหนูเป็น FC เป็นแฟนคลับนะคะ
เออ
ก็โอ้ขอบคุณนะเดี๋ยวนะบอกว่าเล่นชั่วโมงหนึ่งเลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยอ๋อใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะเดี๋ยวแต่ชั่วโมงแป๊บเดียวเองค่ะนะเพราะว่าเพลงมันก็เร็วอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นเกียรติเนาะที่ได้มาร่วมคอนเสิร์ตเดียว
ใช่ใช่ หนูดีใจมากๆเลยค่ะถ้ามีโอกาสได้บอกก็ โหเกินฝันมากๆเลยค่ะสำหรับหนูค่ะ
อันนี้แค่ขึ้นเวทีด้วยกันอยากมีจะมีซิงเกิลแบบร่วมงานด้วยกันไหมคะ
ใช่ค่ะ อุ้ยห
ร่วมงานกับเพลง
นูไม่กล้าคิดเลยนะถ้าขนาดนั้นน่ะหนูคงไม่กล้าคิดแล้วค่ะแต่ว่าอันนี้คือหมอเราเป็นแนวหมอลำด้วยแล้วก็
เออ อืม
คือทางผู้ติดต่อประสานงานเขาติดต่อมาหาหนูหนูยังแบบฮะจริงหรือเปล่าโอ้ก็ยังไม่เชื่อเลยใช่
จริงเหรอเออ เออ เออเออ
แต่คือจริงๆรู้มานานแต่ก็ยังไม่ได้บอกแฟนคลับไงเออก็แบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยใช่
อืม
วันน
เป็นวันหยุดแอน
ี้ ไม่ค่ะเมื่อวานค่ะวันหยุดใช่ วันนี้ก็คือจะมีคิวว่างไว้อยู่แล้ว
อืม
ว่างไว้เพื่องานนี้ <laughs> ว่างไว้ใช่ค่ะ
เรื่องงานนี้โดยเฉพาะก็ติดต่อเลยใช่ไหมเออ
เอาจริงๆถ้าหยุดอ่ะหนูมาดูคอนเสิร์ตแล้ว ใช่คือถ้าหยุดอ่ะหนูมาดูทันที มันจะมีแค่ศิลปินที่ไม่กี่ท่านนะคะที่หนูอยากดูคือพี่เบิร์ดธงชัยมีน้าแอดคาราบาวแล้วก็มีพี่อัศนีวสันต์
เออ
ซึ่งหนูรู้สึกว่าหนูฟังเพลงเขามาตั้งแต่เด็กอะค่ะแล้วก็คือ หนูอยู่ในครอบครัวของเขาเรียกว่าอะไรคุณปู่คุณย่าซึ่งจะมีพี่สาวพี่ชายอยู่4คนแล้วเขาก็จะชอบเปิดเพลงเพื่อชีวิตเปิดเพลงสตริงให้หนูฟังค่ะก็จะเป็นในกลุ่มพี่ๆคนนี้แหละที่หนูกล่าวมาแล้วเนี่ยหนูก็เลยแบบรู้สึกว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะเราอยากจะไปดูคอนเสิร์ตเขาอะไรเงี้ย
ไม่เพราะเขารู้สึกว่าหลังจากนี้คอน่เสิร์ตคาราบาวน่าจะหาดูยากหรือ
ใช ใช
หาดูยากแล้ว
เปล่า
่ใช่แล้วทีเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์หนูมากแล้วหนูดีใจมากๆค่ะ
อืม
ยังค่ะน้าแอดคือคนแรก
เออ
ใช่ อันนี้คือถ้าสัมภาษณ์เสร็จคือหนูจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปดู
ไปดู
เราไปดูอ๋อ โอเค
<laughs> ใช่ค่ะ เป็นวงแรกค่ะ
แล้วเราก็มาดูเขาคือเขาเป็นเล่นครั้งสุดท้ายด้วย
ใช่ไหมคะใช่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 ซึ่งถือว่าเราเองก็รู้สึกใจหายใจหายแต่ว่าก็เหมือนอย่างที่พี่พิธีกรเขาได้พูดแล้วก็หลายๆคนเขาพูดว่าคือจริงๆมันเป็นการอำลาที่แบบมันไม่ได้แบบไม่ได้เสียใจไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดีแต่มันเป็นการอำลาที่ดี
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราเข้าใจในฐานะที่เราเป็นแฟนคลับคนหนึ่งใช่
อ่า เรียกว่าเป็นหนึ่งวันประวัติศาสตร์
ใช่ค่ะ
เราก็ได้มาทำหน้าที่ทั้งนักร้องแล้วเป็น FC ด้วย
ใช่ค่ะ
เออคุ้มละ
คุ้มเลย
ใช่แล้วที่สำคัญคือพี่ๆแฟนคลับเขาน่ารักมากๆเลยค่ะเขา enjoy กับเราทุกๆอย่างแล้วก็ เขาไม่ได้ปิดกั้นว่าจะเป็นในแนวเพลงไหนอ่ะซึ่งหนูเองก็เป็นหมอลำใช่ไหมคะได้มีโอกาสมาที่นี่ก็ถือว่าเป็นที่สุดของหนูแล้วอะไรเงี้ยแล้วทุกคนสนุกสนานคือหนูว่าโอเคสำเร็จใช่
สะใจ
ค่ะ
เออ
พี่แอนค่ะอย่างล่าสุดพี่แอนได้ที่คือมันมีคนโหวตให้พี่แอนคือติด1 ใน 4ของนักร้องที่ performance ดีที่สุด
เออ
รู้สึกยังไงบ้าง
performance
ด้านการ
การแสดง
stage บนเวทีอย่างเงี้ย
ภาพรวม
เอ
ภาพรวมบน
ด้วยแล้วก็อะไร
อ
stage เอาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยต้องขอบคุณค่ะ จริงๆหนูก็รู้สึกว่าถ้าเราเป็นตัวของตัวเองอ่ะ
อืม
มันจะออกมาดีทุกๆอย่างเราก็พยายามที่จะ ถ่ายทอดในสิ่งที่ตัวเองชอบในสิ่งที่ตัวเองเป็นออกมาให้กับทุกๆคนได้เห็นจริงๆแอนเป็นคนที่ดื้อเป็นคนขี้ดื้อค่ะเป็นคนที่ดื้อแต่ว่าก็ยังรับฟังคนอื่นนะก็ยังแบบอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเป็นคนที่ ขี้เล่น
จริงๆแต่ละโชว์กว่าที่เราจะ
เล่น
ได้มา
ทำออกมาจะเรียงเพลงต่อเราคิดเยอะแค่ไหนกว่าที่จะทำออกมาโชว์โชว์
ค่ะ คิดคิดตลอด
อืม
คิดตลอดว่ามันต้องเรียงเพลงยังไงแล้วก็ปรึกษากับทีมนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันจะต้องเป็นยังไงบางทีมันก็มีเป็นธรรมดาเพราะว่าเป็นเรื่องของการทำงานก็จะมีทะเลาะกันบ้างมีแบบไม่เข้าใจกันบ้างเป็นธรรมดาแต่ว่าใดๆก็คือเราก็ต้องปรับไปตลอดอะค่ะปรับไปตลอดแล้วก็ดูหน้างานแล้วก็ดูฐานของแฟนคลับว่าเขาคอมเมนต์มาว่ายังไงเรามีอะไรที่จะปรับปรุงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะเก็บมาทุกอย่างมา
เออ
มาบวกลบคูณหารแล้วก็มาแบบคุยกันตลอด
แสดงว่าในแต่ละวันแต่ละโชว์ของแอนไม่เคยซ้ำ
พยายามที่จะไม่ซ้ำเพราะเรามีงานทุกวัน บางวันก็มีงาน 3-4 ครั้งหรือ4งานอะไรอย่างเงี้ยใช่ แอนก็ไม่อยากให้มันซ้ำอย่างงานแต่ละงานเวลาก็ไม่เท่ากัน อย่างวันเกิดเอแคร์ที่ผ่านมาก็ 30 นาที ซึ่งเราเองก็ต้องคัดเพลงที่มันใช่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างวันนี้ 1 ชั่วโมงก็จะประมาณนี้ ใช
แล้วแส่ดงว่าตัวของเราก็คือกลัวคนดูเบื่อด้วยถ้าแบบแสดงโชว์ซ้ำๆอะไรอย่างงี้
กลัวค่ะกลัวค่ะ กลัว
อืม
กลัวด้วย แล้วก็มันก็บางงานก็จะมีการไลฟ์สดออกไปให้ทางบ้านได้ชมกันฟรีๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ จะได้ให้เขาเป็นกระบอกเสียงให้เราว่ามันการงานเป็นยังไง
เออ
หรือว่าหลายๆหลายๆงานที่เราไลฟ์ออกไปอ่ะ เจ้าภาพเขาก็ดูผ่านทางไลฟ์สดด้วยเช่นกันค่ะ
แต่ก็พิสูจน์ได้แล้วว่า
เพราะอะไร
ใช่ค่ะ
เราก็คือแบบว่าหนึ่งในสี่ที่ทุกคนว่า
หนึ่งในสี่คน
อ๋อ
ว่า performance ดีสุด
performance ดีที่สุด
หนู
ในฐานะหมอลำยุคนี้
ในฐานะหมอลำ
อ๋อ
เออ
หนูซีเรียสจริงๆนะคะ หนูต้องบอกว่าหนูซีเรียส หนูคิดงานตลอดบางทีหนูก็นอนไม่ค่อยหลับค่ะแบบว่าถ้า
เออ
นอนไม่ค่อยหลับ
คิดงานจนนอนไม่หลับเหรอ
มันเครียดเหรอ
มันเหมือนมันคิดยังไม่ตกอะถ้ามันยังไม่ confirm หรือยังไม่แบบ โอเค ใช่ 100%
หมายถึงรูปแบบโชว์ใช่ไหมในแต่ละงานที่เรารับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เพลงด้วย
ด้วย
เพลงเราก็ต้องไปเลือกเพลงที่แบบโอเค อยู่ในลิขสิทธิ์ไหมเราต้องเช็คดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเป็นยังไง
เพราะคนรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยอย่างเมื่อกี้หนึ่งโชว์เนี่ย40 นาทีคือเพลงเร็วหมดเลยแล้วน่าจะประมาณนั้นเนาะได้เนาะ
ใช่
แล้วคือเต้นแบบเต้นไปด้วยร้อง
แต่
ด้วยเราไปด้วย
ไปด้วย
ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ กดดันแล้วมันก็
อ่า
ค่อนข้างเหนื่อยกว่าปกติ เพราะปกติเราโชว์2 ชั่วโมง
อ่า อ่า
ทีนี้เราอัดมาเป็นชั่วโมงเดียวเนี่ยมันจะแบบปุ๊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 บเร็วกว่า
เออ
จะ
เออ
เดิมใช่
ไปมาก หายใจยังไง
หายใจเออคนถามแอนหายใจทางไหน
หายใจยังไง
แรกๆก็เริ่มจะไม่ค่อยชินแต่หลังๆก็เออโอเคโอเคดีค่ะ
แล้วมันมีช่วงไหนแบบพึบพึบเข้าไปได้โดยที่เราเนียนแบบว่า
ก็จะมีช่วงที่แบบเออเดี๋ยวโอเคแดนเซอร์แบบมาเต้นเราก็แบบฮึบกินน้ำอะไร
เออ
เออแต่เนียนนะคะเนียนนะคะไม่ดูเหนื่อยเลยเออ
อย่างเงี้ยบ้าง เนียนเนียนไหมคะโอเค
แต่หลายคนก็ชมว่าเออเสียงไม่ไหลเลยพี่แอนเสียงไม่ไหล
เออ
อันนี้คือสิ่งอย่างหนึ่งที่แอนก็ค่อนข้างซีเรียสเพราะว่าแอนต้องนอนให้พอกินข้าวให้อิ่มอ่ะกินข้าวให้อิ่มนอนให้พอเพื่อที่จะได้มีเสียงใน
เรียก เออ เออ
นอนพอยังไงแอน
ทุกวัน นอนพอคือเรารู้สึกว่ามันเต็มอิ่มสำหรับเราอ่ะ
เออ
อาจเต็
แต่แอนทำงานกลางคืนแอนร้องเพลงกลางคืน
อย่างวันนี้ไงวันนี้นอนเต็มอิ่มเลยวันเนี้ย
เต็มอิ่มสำหรับแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันแอนจะบอกว่าสำหรับแอนคือขอให้ได้งีบนิดนึงหรือขอแบบโอเคหลับสนิทไปแค่ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ยังโอเคแล้ว
ไม่เหมือนกันใช่
โอ้ชั่วโมงหนึ่งนี่คือได้แล้ว
ใช่โอเค โอเค
ก่อน
เสียงก็จะแบบเป๊ะ
เพราะส่วนมากหนูคิดว่านะถ้าคนทำอาชีพเนี้ยจะนอนไม่ค่อยหลับเหมือนเราพยายามที่จะหลับแต่มันไม่หลับ
อ่า อ่า
อืม
แต่ขอให้มันหลับสนิทอะมันจะดีมาก
เพราะบนเวทีจะเห็นว่าแอนน่าจะเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ใส่ in-ear ในการร้องเพลงที่แบบ
ๆพี่หนูไม่ถนัด จริงๆหนูเป็นคนที่หูเล็ก
อ๋อ
หูเล็กแล้วรูหูอ่ะมันไม่ค่อย
<laughs> เออ
ปกติเหมือนกับพี่ๆอ่ะ
อ่าเออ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 
ซึ่งหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูไม่ค่อยชินกับการที่ คือ in-ear มันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะ ถ้าสมมติว่าใส่อ่ะมันจะไม่ได้ยินเสียงคนข้างนอก
อ่า
มันจะได้ยินแค่เสียงดนตรีแล้วก็เสียงร้องเรา แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากได้ยินเสียงคนที่กรี๊ดหรือเสียงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เสียงปรบมืออะไรเงี้ย เราก็ต้องไม่ใส่หรือถอดไปข้างนึง แต่เราก็ไม่ได้ยินเสียงดนตรีหรือเสียงตัวเองอยู่ดี เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค มันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้มอนิเตอร์ค่ะ หนูก็จำเป็นต้องให้แบบทีมฝ่ายอาจารย์ดนตรีฝ่าย mix อะไรเงี้ยเขาก็จัดแบบมอนิเตอร์พี่อัดๆไปเลยนะ เอามอนิเตอร์มาเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามีแผนที่จะแบบ
อืม อ๋อ
ออกรถอีกคันนึงเพื่อที่จะขนมอนิเตอร์ไปนะคะ
โอ้ คนก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยแอนเทพมาก
ใช่
เออ
จริงๆก็ไม่ได้เทพค่ะ
ร้องสดไม่ตกแถมยังไม่มี
เออ
ไม่ได้
in-ear อีก
อินเดียไม่ต้องใช้
ขนาดนั้นหนูว่ามันขึ้นอยู่กับความถนัดมากกว่า
มันปังขนาดนี้จนเจ้าภาพก็คือติดต่อเข้ามาแบบไม่หยุดเลยพี่แอนรู้สึกยังไงบ้างที่แบบเจ้าภาพให้ความสนใจเรา
อุ้ยขอบคุณสิคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ อย่างวันนี้หนูก็คิดว่าน่าจะมีเจ้าภาพหลายๆคนที่เล็งเห็น <laughs> ใช่อยู่
มาหางานด้วย
เพราะว่าถ้าแบบเขามีงานวันเกิดหรือว่างานเลี้ยงภายในอะไรเขาก็อาจจะคิดถึงเราก็ได้อะไรเงี้ย
เตรียมออกรถอีกคันหนึ่งละ
มีหนูรถของพี่ทีมงานดนตรีเขามีหลายคันแล้วก็เลยบอกว่าพี่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นไปได้อะพี่ต้องเอามอนิเตอร์ไปให้หนูนะ
มอนิเตอร์ อ๋อ ค่ะ เออ
เพราะบางงานมันก็ไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติเวลาไปคอนเสิร์ตอ่ะ เราจะให้เขาเตรียมเวทีเครื่องเสียงไว้ให้เราก็จะไปแค่นักดนตรีเครื่องดนตรีแล้วก็แดนเซอร์แล้วก็มีเรา
อ่า
ที่จะไป แต่ว่ารถคันนั้นก็ไม่ใช่แค่ขนเฉพาะมอนิเตอร์นะคะอาจจะขนอุปกรณ์การโชว์ไปด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็จะเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มโชว์เพิ่มมูลค่าให้กับงานงานนั้นมากขึ้นเราก็มีแผนคิดไปไกลมากขนาดนั้นเพราะว่าไม่ใช่อะไร ของพี่บอยมีแบบเป็นวงใหญ่ใช่ไหมเขาก็จะมีกระบะมีอะไรเหลือเฟืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปจุ๊บมา ใช่มันไม่ได้ยากเลย
เออเพราะของผัวเราก็คือของเรา
ใช่มันก็เหมือนกัน
ของผัวเราก็คือของเรา
เราต้องทำให้วงเล็กอลังเหมือนกัน <laughs>
เอออ่ะปีนี้รับงานเยอะมากเหมือนกันทั้งคู่เนาะมันจะมีเวลาบ้างไหมได้ทำลูกทำเต้าเนี่ยลูก
ทำลูกแล้วทำเต้าด้วย
จริงๆอย่างที่แอนบอกไปเนาะแอนไม่ได้ตั้งใจเลยว่าปีเนี้ยมันจะมาอย่างเงี้ย
เออ
ทุกๆอย่างมันมาแบบบังเอิญแล้วยิ่งลืมรูดซิปนี่คือมาอะไรแบบบังเอิญมากหนูไม่ได้คาดคิด ว่าน้องจะมาแบบนี้
ค่ะ
จริงๆปีเนี้ยตั้งใจว่าโอเคถ้ามันเบาๆบางๆลงอ่ะหนูอาจจะมีน้องคือตั้งใจเพราะว่าปีมังกรไง
แต่ตอนนี้ถ้า อ่า
แล้วทีเนี้ยบังเอิญมาลืมรูดซิปมาเอาละ
เอาละ
น้องน้องถ้าน้องมาแล้วไม่น่า
พูดเลย
ฉุดลังไม่อยู่ละ
พูดซิปไปเลย
งานก็แบบปุ๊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 บมาจากที่มันก็มีอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่า พอลืมรูดซิปมามันก็เต็มขึ้นเต็มมากยิ่งขึ้นเต็มทุกเดือนเต็มทุกเดือนจนแบบ แล้วก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วแหละอะไรเงี้ย
เจ้าภาพ request เลยไหมคะสำหรับเพลงนี้ทุกโชว์ทุกวันรอบทุกเดือน
ทุกรอบต้องพูดซิปตลอด
หนูว่าเจ้าภาพไม่น่า request แต่คน
เออ
request น่าจะเป็นว่าหน้าเวที
อ่า
ที่แบบลืมรูดซิปเมื่อกี้ก็มีนะ
เออ
ลืมรูดซิปนะลืมซิปอะไรเงี้ย
ก็เลยได้รูดตลอด
เอาแล้วอย่าง
คุณบอย
คุณแม่ว่ายังไงเพราะเหมือนแบบ เขาก็อยากให้เรามีอะเนาะ
แม่หนูเหรอ
แม่ร้องไห้แล้วนะ
จริงๆ เขาก็เป็นห่วงเรื่องการเดินทางตรงนี้มากกว่าเป็นห่วงสุขภาพค่ะแต่ว่าถ้าถามว่าอยากมีหลานไหมก็มีแบบ พูดตลอดแหละ
แต่เราก็ยังไม่ได้ทำให้
เราเอง ใช่ ปีที่แล้วที่เร่งอ่ะเร่งแบบอยากมีน้องเลยเวลาไปไหนก็พูดคือยายพี่บอยเขาแบบเรารู้ว่าเขาน่าจะอยู่ได้ไม่นานอะไรเงี้ยใช่เราก็แต่พอคุณยายเสียไปแล้วไม่ทันแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคถ้างั้นเรามาโฟกัสเรื่องงานไหม ก็หาตังค์ไปอีกก่อน มีโอกาสตอนนี้ก่อนก็ไปก่อน
ก็เก็บ ก็ดี
พี่แอนพี่แอนเชื่อไหมครับว่าถ้าน้องมาอาจจะเป็นตามความเชื่อคนอีสานนะว่าแบบอาจจะเป็น คุณยายกลับมาเกิดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เออมาเกิด ก็ถ้าใช่ก็ดีค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรก็ปกติ แต่ก็เจอกันเรื่อยๆนะคะเจอกันเรื่อยๆพี่บอย เขาก็ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร
เขาก็ทำ
<laughs>
คือเขาหนูจะบอกว่าเขาไม่ได้ขาดเรื่องนี้เลยอ่ะ
โอ้
เออคือหนูก็รู้สึกว่า
ก็คือทำถึง
เอ
เลิศ
ทั้งคู่
อ คือหนูก็ เออ
เสิร์ฟตลอด
ก็ไม่ได้ปั๊มแต่ก็
ทำ
จะบอกว่าปั๊มไหมหนูก็ตอบไม่ถูกไง
มันก็เป็นทรงเรื่อยๆอย่างเงี้ยหรอ
เออมันก็ส่งเรื่อยๆส่งเรื่อยๆเผื่อมา
เออ เพราะ เขาก็ไม่ขาด
พี่ๆจะได้ช่วยกันเลี้ยง
เออ เพราะเขาก็ไม่ขาดจริงๆใช่ไหมล่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดไม่มาก็ไม่เป็นไรค่ะเราแต่ก็เคยหลังมาเริ่มคุยกันเรื่องแบบว่าถ้าสมมติว่าเราอยู่ด้วยกันสองคนก็โอเคใช่ไหมอะไรเงี้ยเหมือนมันไปไหนก็คล่องมากกว่าเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าโอเคสองคนก็ดีเหมือนกัน
เออ
แต่ว่าก็คือปล่อยธรรมชาติไม่ได้ฝืนไม่ได้อะไรแต่ไม่ถึงกับขนาดที่คิดว่าจะไม่มีไปตลอดใช่ปะมันแค่ช่วงระยะเวลา
อืม ใช่ค่ะปล่อยมานานละ ไม่ยังค่ะยังค่ะตอนนี้ก็ยังแค่รู้สึกว่าโอเคไป สองคนมันก็ง่ายกว่าอะไรเงี้ย ทำงานไปด้วยอืม
โอเคนะ
ค่ะพี่แอนอย่างเหมือนหลายคนก็ยกให้เราเป็นหมอลำไฮโซอะไรอย่างเงี้ยพี่แอนรู้สึกยังไง
ค่ะ อุ้ยหมอลำไฮโซไม่ได้ ไม่ทราบว่าแบบไม่เออไฮโซคืออะไรยังไงแต่ว่า
ไฮโซคือยังไง
สำหรับแอนอะแอนอยากให้มันออกมาดีค่ะออกคือภาพมันออกมาดีเพราะว่าเราเองก็รู้สึกว่าเหมือนกับคนหลายๆคนหรือที่ผ่านมาเขาก็เคยแบบมองว่าหมอลำแบบเต้นกินรำกินหรือเปล่าแล้วก็ คือหมอลำก็เป็นแค่นี้แหละอะไรเงี้ยไม่สามารถที่จะเป็นอย่างอื่นได้แต่แอนพยายามที่จะ เป็นกระบอกเสียงอะค่ะให้กับทุกท่านได้เห็นว่าจริงๆอะหมอลำทำได้มากกว่าคำว่าหมอลำมากๆเลยถ้าเกิดใครที่มีความสามารถมากกว่าแอนก็ไปได้ไกลมากกว่าแอนอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างแอนยังได้มีโอกาสแบบแสดงภาพยนตร์แสดง อะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเออมันเกินกว่าคำว่าหมอลำแล้วใช่ใช่ค่ะซึ่งทำให้คนติดตามกันมากขึ้นแล้วอย่างทุกวันเนี้ย มันเป็นอย่างเงี้ยคือแอนรู้สึกว่ามันดีมากๆแอนเองก็พยายามทำให้มันออกมาดีอะค่ะเพราะว่าเราเองก็เคยมี มีเรื่องมีราวที่มันทำให้คนแบบคิดว่าเอ้ยแบบ ทำไมแบบ ทำไมเธอต้องมาทำให้แบบวงการหมอลำเสื่อมเสียขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเลยเป็นปมสำหรับเราเราเลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเรามีโอกาสอะ เราจะทำมันออกมาให้มันดีมากๆ
อย่างล่าสุดมันมีเหตุการณ์ที่แบบเหมือนมีหมอลำวงแบบบางวงที่แบบแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมแบบได้แบบทำพฤติกรรมบนเวทีไม่เหมาะสมแอน
ท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยที่มันล่อแหลม
รู้สึกยังไงฮะเต้นยังไงบ้าง
ท่าเต้นใช่ไหม
แดนเซอร์อยู่ล่างนักร้องอยู่บน
เออ
เออเต้นแบบเซ็กซี่เกิน
อย่างเงี้ยแบบ
จริงๆมันมีความพอดีกันทุกอย่างอะค่ะเคยไปเห็นคลิปหนึ่งของคุณครูสลาคือเขาพูดไว้จริงๆทุกๆอย่างมันมีข้อจำกัดมันมีข้อยกเว้นนะคะ
ท่าแรงเกินอะไร
จริงๆหมอลำก็ เกินงามก็ไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นท่าทางหรือว่าคำพูดเราก็ต้องคำนึงด้วยว่าแบบ
คนฟังเขาจะ
คนรุ่นหลังเขากว่าจะสร้างคำว่าหมอลำได้อะมันคือยังไง อะไรเงี้ยเราเองเป็นคนที่จะสืบทอดสืบสานเราเองก็ต้องคำนึงถึงตรงนั้นด้วยใช่ค่ะ
เพราะเรียกว่าแต่ละเขาเรียกว่าอะไรแต่ละความคิดของแต่ละวงที่แสดงมันก็ไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน อันนั้นน่าจะเป็น part ของลำซิ่งเขาก็จะประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเกินไปก็ไม่ดีถูกไหม อย่างของแอนก็จะเป็นลำเรื่องอย่างพี่บอยมีฉากที่มัน
เกี่ยวพระได้
ใช่ที่มันแบบล่อแหลมอะไรเงี้ยเราก็พูดนะคะเราก็พูดแบบตัวเองอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะทุกวันนี้อาจจะแบบอย่างนี้ไม่ได้เพราะเราเองก็เป็นเหมือนเป็นบุคคลต้นแบบเป็นคนที่ทุกคนจับตามองเราก็ต้องคอย save นิดนึง
แล้วยิ่งเดี๋ยวนี้มันโซเชียลมันไปเร็ว
ใช่ใช่ค่ะ
พี่แอนที่ไปร่วมขึ้นคอนเสิร์ต ของวันเกิดของเอแคร์ค่ะเป็นยังไงบ้างเหมือนแบบภูมิใจพี่ๆกระเทยมากอะไรอย่างเงี้ย
กดดัน <laughs> กดดันอ่ะกลัวเขาแบบกลัวเขาไม่สนุกแต่จริงๆแล้วเขาก็โอเคค่ะแต่ว่าช่วงนั้นมันยังเป็นช่วงที่แบบเขายังไม่เริ่มกันเพราะว่ามันแค่
เออ
2 ทุ่มเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคค่ะคือจริงๆมาดู feedback ใน TikTok ตลอดแล้วก็เห็นแบบ
เวอร์นะ
คนก็แบบเอ้ยแม่ทำถึงมากแค่นี้ก็สุขใจใช่
เออเออ
ก็ทำให้แบบมีหลายคนอยากร่วมงานกับพี่แอน
ยินดีมากค่ะยินดีที่จะร่วมงานกับทุกท่านเลยค่ะ
ถ้าคิวได้นะ
ถ้าคิวได้
ซึ่งเต็มไปหมดแล้ว
เต็มไปหมดแล้ว
ของพี่เอแคนก็แทรกให้นะแทรกแล้วก็แบบรีบวิ่งไปปาจีน
เออ เออ
เกือบขึ้นไม่ทันคือขึ้นแล้วไปถึงแล้วก็คือขึ้นเลย
ว่าทุกวันนี้30งานก็คือโชว์ก็คือเต็ม30วันหรือว่ามากกว่า
มากกว่าเพราะว่า
ล้นไปอีก
700 คิวไหมพี่
บางวัน
700
ตอน
แอน
คิว
นี้เริ่มจะร้องขอผู้จัดการแล้วบอกว่าพอแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะ
คือไม่ใช่อะไรคือแอนเต็มที่มาตลอดอ่ะแต่มันจะมาหนักช่วงที่ลืมฮูดซิปนี่เลย
เออ อืม
คือ
แทรกแล้วแทรกอีก
แอนคิดว่า เขาเข้าถึงกลุ่มคนที่ไม่ใช่เฉพาะหมอลำอะค่ะเข้าถึงกลุ่มคนอย่างพี่ๆทุกๆคนแล้วก็เข้าถึงทุกๆทุกทุกๆคนที่ไม่ใช่แค่แบบแฟนคลับหมอลำอะไรเงี้ยมันก็เลยจะแบบกระจายไปใหญ่
แล้วเรา
มากมากกว่าเดิม
ฐานเราก็กว้างขึ้นไปอีก
เราก็เลย ใช่กว้างขึ้นไปอีกเราก็เลยรู้สึกว่ามันจะไม่ทันตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็จะห้ามพี่เขาไว้แบบว่าพี่ถ้าแบบนี้หนูอาจจะไม่ไหวนะหรืออะไรเงี้ย กลัวกลัวงานมันออกมาไม่ดีค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆ